ครับสวัสดีครับ ที่นี่ Banna Garage นะครับ วันนี้มีลูกค้าส่งโช้คหน้าตาแปลกๆมานะครับ ก็เป็นโช้คของ Ohlins นะฮะแต่ผมไม่เคยเห็นโช้คที่มีขนาดเล็กแล้วก็มีช่วงชักที่ค่อนข้างสั้นแบบนี้ นะครับ พิจารณาแล้วก็น่าจะเป็นของแท้แหละนะ ไม่น่าจะเป็นของทำเลียนแบบหรือของก๊อปปี้นะครับ ก็มาซ่อมด้วยกันที่ว่าโช้คตายนะฮะ เดี๋ยวเรารื้อทำความสะอาดกันนะครับ ครับมาดูต่อที่โต๊ะทำงานนะครับ อันนี้ก็เป็นโช้คที่เราถอดชิ้นส่วนออกมาทำความสะอาดแล้วนะฮะภายในก็ เคลอะๆนะครับ คือดูแล้วก็ก็เหมือนโช้ค Ohlins แต่ว่ามันเป็นโช้คที่ ตัวเล็กสั้นนะฮะผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ service โช้คมาก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถตลาดตลาดนะครับรถที่มีความนิยมนะครับ ก็น่าจะแท้แหละนะครับ เพราะว่าดูเกรดวัสดุเกรดอะไรแล้วก็น่าจะโอเค แต่ว่าอันเนี้ย ถูกปรับถูกอะไรมาด้วยเครื่องมือที่ไม่ได้มาตรฐานนะทำให้รูมัน ค่อนข้างที่จะเสียหายนะครับ เยินๆนะครับ ถอดยากนะครับ ถอดยาก ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา service กลับไปให้มันเป็นสภาพเดิมนะครับ เปลี่ยนน้ำมันใหม่นะครับ เปลี่ยนแก๊สนะครับ ด้วยแรงดันตามค่ามาตรฐานนะครับของโช้ค Ohlins นะครับ ไปครับลงมือทำงานกัน โช้ค Ohlins นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นโช้คที่แปลกนะฮะหน้าตาไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ก็ service เหมือนโช้คตัวใหญ่นะครับ แต่ว่ามีกลไกที่ ซับซ้อนนะครับ ไม่ค่อยเหมือนกันในบางจุดนะครับ อันนี้เราก็ เรียบร้อยนะฮะทำการ setting น้ำมันแล้วก็ แก๊ส high pressure นะฮะเห็นได้ว่า โช้คมันจะค่อยๆยืดตัวขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นห้องแก๊ส รวม นะครับ กับน้ำมันนะครับ ปรับ rebound ไม่ได้นะครับสำหรับบางคนที่ อยากจะถามนะครับ ก็ตอบ กว้างๆรวมๆให้ก่อนภาพรวมนะครับ ใส่ mini bike ผมก็ไม่รู้ว่า mini bike รุ่นไหนยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะมันเล็กมากนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าโช้คมันไม่มีกลไกในการปรับ rebound ปรับหนืดนะก็ test ปรับ rebound ปรับหนืดไม่ได้ นะครับ สนใจก็ส่งมา service กันได้นะครับ service Ohlins ให้กลับมาเป็น Ohlins อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ใช้น้ำมันโช้คนะครับ แล้วก็เครื่องมือนะครับของ Ohlins นะครับ service ก็ตามมาตรฐานนะครับ อันนี้เราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำการล้างทำความสะอาดนะครับ มันไปหมดเลยนะครับทำยาก พอสมควรนะครับ รื้อยาก ถอดยากประกอบยากใส่ยากยากไปหมดนะฮะเพราะว่ามันเล็กมาก ช่วงชักนิดเดียวเองนะฮะสั้นมากตอนแรกมาเนี่ยมาด้วยอาการที่ โช้คตายนะไม่ยุบไม่ยืดนะฮะอันนี้ก็ทำงานตามปกติแล้วนะฮะ กดลงแล้วโช้คก็ยก ครับนี่ก็เป็นโช้คที่เรา service เรียบร้อยนะครับ ซ่อม Ohlins ให้กลับมาเป็น Ohlins อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตอนนี้โช้คก็ให้ตัวได้นะครับไม่ไม่ใช่โช้คแบบโช้คตายเหมือนตอนที่ส่งมานะครับ ตอนแรกมานี่แบบยุบแล้วก็ไม่ยืดเลยนะครับแข็งนะครับ ก็ไม่ทราบว่าไปทำอะไรมาหรือว่าไป service ที่ไหนนะก็ไม่ได้สนใจ เสียแล้วก็ซ่อมนะครับดูแลให้นะครับ ทำไม่ได้ก็ไม่คิดเงินนะครับแฟร์ๆนะครับผมยึดหลักแฟร์ๆนะครับธุรกิจต้องต้องแฟร์ ไม่โกงนะครับ ผมไม่ชอบนะครับใครที่นั้นมาเล่นเล่เล่นเหลี่ยมอะไรเงี้ยผมจะไม่ชอบนิดนึงก็ไม่ยอมนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ สนใจก็ส่งมา service กันนะครับนี่ก็ น้ำมันโช้คนะฮะไม่ใช่น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ บางคนก็ยังยังหลงอยู่ในยุค นะหลงอยู่ในยุคเมื่อปี แปดสิบ นะครับก็ยังคิดว่าโช้คก็คือไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็ยังจะใช้น้ำมันไฮดรอลิกไม่เป็นไรครับใช้ชอบอะไรก็ใช้นะครับผมผมชอบแบบนี้เอาเป็นว่างี้ผมชอบแบบนี้ผม service แบบนี้ใครชอบก็ส่งมาซ่อมใครไม่ชอบก็ใช้น้ำมันไฮดรอลิกต่อไปนะครับ ทำไฮดรอลิกนะกำไรบานเบอะนะครับแต่ผมไม่ทำนะครับผมไม่ทำผมไม่ชอบ ทำแล้วมันมันไม่ใช่ นะครับเราไป training มากับ Ohlins Ohlins ไม่เคยพูดเลยว่าให้ใช้น้ำมันไฮดรอลิกนะเขาบอกให้ใช้น้ำมันโช้คผลิตภัณฑ์ของ Ohlins นะครับ ก็ประมาณนี้ชอบก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดรูปกระดิ่งติดตามนะครับแล้วเพื่อนๆก็จะได้รับชมคลิปดีๆก่อนใครนะครับ ช่วงนี้ก็จะคลิปของโช้คก็จะออกมารัวๆนะครับเพราะว่า อั้นไว้นะเราไม่ค่อยได้ตัดต่อโช้คสักเท่าไหร่นะส่วนใหญ่ก็เป็นงานเซตโช้คหน้า งานค่อนข้างยุ่งฮะ โอเคประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ ครับตอนหลังก็ได้คุยกับเจ้าของรถนะฮะก็อยากรู้ว่ามันโช้คอะไรก็เป็นโช้คของ Honda XR ห้าสิบ ซี ซี คันนี้ว่า rare item แล้วนะครับเจอโช้ค Ohlins เนี่ย rare item ยิ่งกว่าอันนี้ว่า เจ้าของรถเนี่ยได้ไปซ่อมนะแถวๆบ้านนะก็ตามข้อความเนี่ยนะยับเยินเลยฮะทำน็อตหายอีกนะครับ ก็มาทำกับผมนะเพิ่งจะเจอนะก็ดีใจนะฮะที่ได้ทำโช้ค rare item นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ